สวัสดีครับ วันนี้มิกจะชวนคุยเรื่อง Challenger สาม รถถังของอังกฤษที่หลายคนเรียกกันว่าเป็นรถถังรุ่นใหม่ แต่ขอออกตัวก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คู่มือการใช้อาวุธ และไม่ได้ชวนเชียร์ค่ายไหน เราคุยกันเพื่อเข้าใจภาพใหญ่แบบคนซื้อจริงว่าทำไมประเทศหนึ่งถึงตัดสินใจอัปเกรดรถถัง และการตัดสินใจนั้นมันบอกทิศทางกองทัพในอีก สิบ ปีข้างหน้ายังไง เหตุผลที่เรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นโลกความจริงแบบสุดๆครับ นี่ไม่ใช่เรื่องซื้อของใหม่แล้วจบ แต่มันคือการตอบคำถามโหดๆที่ทุกประเทศต้องเจอในยุคนี้ว่า ถ้าอยากให้กองทัพมีกำลังรถถังอยู่จริงๆ เราจะทำยังไงในวันที่งบตึง การเมืองกดดัน เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว และห่วงโซ่อุปทานไม่ได้เชื่อฟังเราเหมือนเมื่อก่อน พูดอีกแบบคือ Challenger สาม เป็นเคสที่ช่วยให้คนดูเลิกติดกับดักสเปควันเปิดตัว แล้วหันมาถามแบบผู้ซื้อจริงว่าของชิ้นนี้จะอยู่ในระบบเราได้ไหม ซ่อมได้ไหม อัปเดตได้ไหม และจะทำงานร่วมกับพันธมิตรได้ดีแค่ไหน เพราะในโลกความจริง อาวุธที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้เป็นอาวุธที่แรงที่สุดเสมอไป แต่มักเป็นอาวุธที่มีอยู่ทุกวันและพร้อมใช้ทุกครั้งที่ต้องใช้ครับ คลิปนี้มิกจะเล่าให้ครบ สาม คำถามในคลิปเดียว เริ่มจากคำถามแรกที่ตรงไปตรงมาที่สุดว่า อังกฤษกำลังซื้อรถถังใหม่ หรือจริงๆแล้วกำลังยืดอายุของเก่ากันแน่ จากนั้นเราจะไปที่หัวใจของเรื่องนี้เลย คือทำไมอังกฤษที่มีเอกลักษณ์เรื่องปืนรถถังแบบของตัวเอง ถึงยอมเปลี่ยนมาเดินตามมาตรฐาน NATO แบบเต็มตัว และสุดท้ายเราจะกลับมาที่สิ่งที่คนซื้อสนใจที่สุด นั่นคือความพร้อมรบในปีที่ เจ็ด ปีที่ สิบ ปีที่ สิบห้า เพราะรถถังแพงแค่ไหน ถ้าซ่อมไม่ได้ อะไหล่ไม่มา คนไม่พร้อม มันก็เป็นแค่ของจอดโชว์ครับ เริ่มจากคำถามแรกเลยครับ ถ้าดูแค่ชื่อ Challenger สาม หลายคนก็จะเผลอคิดว่าอังกฤษออกแบบรถถังใหม่ทั้งคันแล้วใช่ไหม คำตอบแบบตรงๆคือไม่เชิงครับ เพราะ Challenger สาม คือการแปลงร่างจาก Challenger สอง ที่มีอยู่เดิมเป็นหลัก พูดง่ายๆคือไม่ได้ทุบบ้านทั้งหลังแล้วสร้างใหม่ แต่เลือกรีโนเวทหนัก โดยเก็บโครงที่ยังดีไว้ แล้วเปลี่ยนของที่เป็นหัวใจของการใช้งานจริงให้ทันยุค เช่น ระบบความปลอดภัย ระบบควบคุม การจัดการ และส่วนที่ทำให้บ้านอยู่สบายขึ้น ในภาษารถถัง ส่วนที่แพงแล้วเปลี่ยนแล้วเห็นผลจริง มักจะไม่ใช่เหล็กหนาๆอย่างเดียวครับ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ยิงโดนก่อน และสิ่งที่ทำให้รับรู้สถานการณ์ก่อน เช่น ชุดป้อม ระบบควบคุมการยิง เซ็นเซอร์ คอมพิวเตอร์ และการเชื่อมข้อมูล พออังกฤษเลือกรีโนเวทจุดเหล่านี้ มันเหมือนลงทุนกับสมองและสายตาของรถถัง มากกว่าลงทุนกับโครงสร้างที่ยังใช้งานได้อยู่แล้ว คำถามคือทำไมอังกฤษถึงเลือกวิธีนี้ เหตุผลมันเรียบง่ายและโหดมากครับ เงิน เวลา และความเสี่ยง การพัฒนารถถังใหม่ทั้งคันกินเวลานานมาก แพงมาก และเสี่ยงเรื่องเทคโนโลยีกับการผลิตที่จะหลุดแผน ในโลกที่ภัยคุกคามมันมาเร็วกว่าเดิม อังกฤษเลยเลือกทางที่มีโอกาสสำเร็จสูงกว่า คือเอาของเดิมที่มีอยู่แล้วอัปเกรดให้ทันเกม แทนที่จะเริ่มศูนย์แล้วลุ้นว่าทุกอย่างจะทันเวลาไหม ทีนี้ถ้าไม่ได้เปลี่ยนทั้งคัน แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้มันดูเป็นรุ่นใหม่ คำตอบคือการเปลี่ยนหัวใจครับ รถถังหนึ่งคัน ถ้าพูดแบบคนซื้อจริง มันมีหัวใจอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกคือการยิงให้โดนก่อนและยิงให้ได้ผล อย่างที่สองคือการอยู่รอดในสนามที่เต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ โดรน และอาวุธนำวิถี และอย่างที่สามคือทำให้มันวิ่งได้ทุกวัน ไม่ใช่วิ่งได้วันแรกแล้วจบ Challenger สาม ถูกสร้างขึ้นบนตรรกะแบบนี้ คือไม่ได้ทำให้เพื่อสเปคดูหล่อที่สุด แต่ทำให้รถถังสามารถอยู่ในสงครามยุคที่ทะเลของข้อมูลมันหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆได้จริง ในโลกสมัยใหม่ รถถังไม่ใช่แค่เหล็กกับปืน แต่มันเป็นคอมพิวเตอร์บนตีนตะขาบที่ต้องมองเห็นก่อน คิดเร็วกว่า และประสานงานกับหน่วยอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นทหารราบ ปืนใหญ่ โดรน หรือเฮลิคอปเตอร์ แล้วอังกฤษอัปเกรดกี่คัน ตัวเลขที่ถูกพูดถึงกันกว้างๆคือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คันครับ ซึ่งนี่เป็นประเด็นใหญ่ เพราะมันไม่ใช่จำนวนแบบอิ่มๆสำหรับมหาอำนาจยุคเก่า แต่ถ้ามองด้วยสายตาคนซื้อ มิกว่าอังกฤษไม่ได้พยายามสร้างกองรถถังมหาศาลแบบยุคสงครามเย็นแล้ว เขากำลังพยายามรักษาแกนกำลังให้พร้อมรบ มีคุณภาพ และเชื่อมกับพันธมิตรให้ได้ พูดตรงๆคือเลือกน้อยแต่ต้องใช้ได้จริง มากกว่ามีเยอะแต่ครึ่งหนึ่งจอดซ่อม แต่พอจำนวนมันไม่เยอะสิ่งที่โหดขึ้นทันทีคืออัตราความพร้อมครับ เพราะรถถังจริงๆต้องมีส่วนหนึ่งเข้าศูนย์ซ่อม ต้องมีส่วนหนึ่งอยู่กับโรงเรียนการฝึก และต้องมีส่วนหนึ่งพร้อมออกภารกิจ หากการบริหารอะไหล่กับช่างไม่แน่น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คันจะรู้สึกเหมือนว่าน้อยลงไปอีก ดังนั้น Challenger สาม เลยไม่ใช่แค่การอัปเกรดตัวรถ แต่มันบังคับให้ทั้งระบบซ่อมและระบบฝึกต้องคมขึ้นไปพร้อมกัน และตรงนี้เองที่มันพาเราไปสู่คำถามถัดไปแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถ้าจะทำให้รถถังจำนวนไม่มากมีความหมายในสนามรบจริง คุณต้องยิงได้แบบมาตรฐานร่วม ต้องใช้กระสุนร่วม และต้องสนับสนุนร่วมกับพันธมิตรได้ ไม่งั้นคุณจะโดดเดี่ยวเร็วมากในสงครามที่ยืดเยื้อ นี่คือจุดที่เรื่องปืนรถถังกลายเป็นหัวใจของ Challenger สาม ครับ ภาพจำของอังกฤษคือผูกพันกับปืนแบบไรเฟิลมานาน และมันเหมือนลายเซ็นของเขา แต่โลก NATO ส่วนใหญ่ไปทางปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มอมอ แบบ smoothbore กันแทบหมดแล้ว แล้ววันนี้อังกฤษยอมเปลี่ยน คำถามคือทำไม คำตอบคือโลจิสติกชนะความเท่ครับ สมัยก่อนเวลาคุณมีเอกลักษณ์อาจได้ข้อได้เปรียบเฉพาะทางบางอย่าง แต่ในสงครามยุคใหม่ คุณแพ้ได้จากเรื่องที่น่าเบื่อที่สุด เช่น กระสุนไม่มา อะไหล่ไม่ตรงมาตรฐาน หรือต้องพึ่ง supply chain ที่มีแต่คุณคนเดียว การไปทางมาตรฐานร่วมทำให้มีทางเลือกมากขึ้น มีฐานอุตสาหกรรมที่ใหญ่กว่า มีเพื่อนร่วมใช้ในระบบเดียวกัน และมีตลาดของชิ้นส่วนและกระสุนที่ไม่ใช่ตลาดของคุณคนเดียว มิกชอบเปรียบแบบนี้ครับ ถ้าคุณใช้ของที่มีคนใช้เยอะก็เหมือนใช้มาตรฐานปลั๊กไฟที่หาได้ทุกประเทศ พอเกิดเหตุฉุกเฉินก็ยังพอขอยืมขอซื้อหรือขอเติมได้เร็ว แต่ถ้าใช้ของเฉพาะทางมากๆก็จะเริ่มติดกับดักว่าทุกอย่างต้องทำเอง และในสงครามที่ยืดเยื้อนี่แหละคือสิ่งที่พาไปสู่ความเสี่ยงแบบไม่รู้ตัว Challenger สาม เลยไปพร้อมกับปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มอ มอ แบบ Smoothbore ของ Rheinmetall ในแนวทางเดียวกับที่โลกตะวันตกคุ้นเคย ซึ่งได้กลับมาไม่ใช่แค่คำว่าแรงกว่า ไกลกว่า แต่คือการเข้าเครือข่ายทางด้านเทคโนโลยีและ supply chain และการเปลี่ยนปืนไม่ได้เป็นแค่เปลี่ยนท่อเหล็กนะครับ มันลากไปถึงป้อม ระบบควบคุมการยิง การจัดการกระสุน การฝึกคน และกระบวนการซ่อมทั้งหมด หลายคนจะถามว่าแล้วเอกลักษณ์อังกฤษหายไปไหม มิกมองว่ามันไม่ใช่หายไปครับ มันคือการยอมรับความจริงว่าเอกลักษณ์ถ้ามันทำให้โดดเดี่ยวเกินไป มันกลายเป็นความเสี่ยง และในยุคที่การรบมักเกิดร่วมกับพันธมิตร การเข้ามาตรฐานร่วมคือการซื้อความแน่นอนระยะยาว แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายว่า Challenger สาม จะ work หรือไม่ เพราะต่อให้เลือกมาตรฐานร่วมแล้ว ถ้าระบบซ่อม ระบบฝึก และการสนับสนุนระยะยาวมันยังไม่ไหว รถถังยุคใหม่ก็ยังกลายเป็นทรัพย์สินจอดนิ่งได้เหมือนกันครับ มิกอยากให้ทุกคนลองคิดภาพง่ายๆครับ ถ้าคุณมีรถสปอร์ตหนึ่งคัน สเปคโหดมาก แต่ไม่มีศูนย์บริการ ไม่มีอะไหล่ และไม่มีช่างที่ทำเป็น ผลคือรถคันนั้นจะกลายเป็นรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน และทุกครั้งที่เสีย คุณจะรู้สึกว่าทำไมเราซื้อของแบบนี้มา รถถังก็เหมือนกันครับ คนดูชอบเถียงเรื่องม้าแรง เรื่องเกราะ เรื่องปืน แต่คนซื้อจริงมักถามสองคำถามก่อนเสมอ หนึ่ง ถ้าซื้อแล้วมันพร้อมรบจริงแค่ไหน สอง เราดูแลให้พร้อมรบได้อีก สิบถึงยี่สิบ ปีไหม Challenger สาม อยู่ตรงกลางของคำถามนี้พอดี เพราะอังกฤษผ่านยุคที่กองทัพยุโรปลดขนาด ลดงบ และหวังว่าโลกจะสงบยาวๆ แต่โลกไม่เป็นแบบนั้น พอความตึงเครียดกลับมาสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ คุณจะพบว่ากำลังที่มีอยู่ไม่ได้พร้อมใช้อย่างที่คิด บางอย่างขาดคน บางอย่างขาดอะไหล่ บางอย่างขาดสายการผลิต และบางอย่างขาดระบบซ้อม และบำรุงรักษาที่ต่อเนื่อง Challenger สาม เลยไม่ใช่แค่เรื่องรถถัง แต่มันคือความพยายามดึงความพร้อมรบกลับมา รถถังดีๆไม่ได้ชนะสงคราม การชนะสงครามคือรถถังที่อยู่กับหน่วยได้จริง มีอะไหล่ มีซอฟต์แวร์ support มีช่าง มีระบบฝึก และมีการปรับปรุงต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลที่เรื่องดิจิตอลกับการเชื่อมระบบสำคัญมาก เพราะเมื่อคุณทำให้รถถังเนี่ยเป็นระบบดิจิตอลมากขึ้น คุณได้ทั้งข้อดีและข้อเสี่ยง ข้อดีคือการอัปเดตระบบ การติดตั้งเซ็นเซอร์ใหม่ การเชื่อมข้อมูล และการพัฒนาให้ทันภัยคุกคามทำได้เร็วขึ้น ข้อเสี่ยงคือต้องมีทีม support ด้านซอฟต์แวร์และไซเบอร์ ต้องมีระบบทดสอบ ต้องมีมาตรฐาน และต้องมีงบซ่อมระยะยาว พูดตรงๆคือไม่ได้ซื้อรถถังอย่างเดียว แต่กำลังซื้อภาระการดูแลไปพร้อมกัน และในสนามรบยุคนี้ ภาระมันไม่ได้หยุดแค่การซ่อมครับ มันรวมถึงการรับมือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การรบกวนสัญญาณ การหลอกเซ็นเซอร์ และความเสี่ยงด้านไซเบอร์ด้วย ยิ่งระบบเชื่อมต่อเยอะ ยิ่งต้องมีวินัยในการอัปเดต ทดสอบ และปิดช่องโหว่ให้ทัน ไม่งั้นรถถังอาจไม่ได้พังเพราะเกราะบาง แต่พังเพราะข้อมูลผิดหรือระบบทำงานไม่เต็มตอนสถานการณ์จริง กลับมาที่อังกฤษ แผนที่ถูกสื่อสารกันคือเริ่มพร้อมใช้งานระดับแรกในช่วงประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ด และให้ส่งมอบพร้อมใช้เต็มรูปแบบในกรอบถึง สองพันสามสิบ ซึ่งฟังดูนานนะครับ แต่โลกของการอัปเกรดรถถังหนัก มันถือว่าเป็นกรอบเวลาที่จริงจังและมีโอกาสทำได้ถ้าบริหารโครงการดีๆ โอเค เพื่อให้จับต้องได้ขึ้น มิกก็สรุปเป็นตารางสเปคและวิธีคิดแบบคนซื้อ และมิกใส่กรอบราคาเป็นไทยบาทไว้ในตาราง ขอให้ดูตารางนี้แบบไล่เหตุผลนะครับ เริ่มจากมันเป็นโครงการแบบไหน ใครทำ อัปเกรดกี่คัน แล้วค่อยดูว่าอังกฤษลงทุนกับหัวใจอะไร จากนั้นค่อยดูคำถามที่คนซื้อควรถาม และปิดท้ายด้วยกรอบราคาเพื่อเห็นสเกลเงินแบบคนทั่วไปเข้าใจได้ ถ้าอ่านแบบนี้ก็จะได้วิธีคิดที่เอาไปใช้ดูอาวุธเรื่องอื่นได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นเรือ เครื่องบิน หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศ แถวบนๆมันจะบอกเราว่า Challenger สาม ไม่ใช่รถถังใหม่ทั้งคัน แต่เป็นการเอา Challenger สอง มารีโนเวทหนัก แล้วเลือกเปลี่ยนชิ้นส่วนที่กระทบการรบจริงที่สุด โดยเฉพาะป้อม ระบบยิง และสถาปัตยกรรมดิจิตอล ซึ่งพอพูดแบบนี้เราจะเห็นภาพเลยว่าอังกฤษกำลังจ่ายเงินกับความสามารถมากกว่าจ่ายเงินกับเหล็กทั้งคัน พอไล่ลงมาที่แถวเรื่องปืนหลักกับโลจิสติกส์ นี่คือหัวใจของการตัดสินใจครับ อังกฤษยอมเดินเข้าสู่มาตรฐาน NATO เพราะในสงครามที่ยืดเยื้อสิ่งที่ฆ่ารถถังได้เร็วที่สุดไม่ใช่แค่กระสุนฝั่งตรงข้าม แต่คือกระสุนของเราเองที่ไม่มา อะไหล่ที่ไม่มา และระบบซ่อมที่ไม่ไหว การเข้ามาตรฐานร่วมมันเหมือนทำให้รถถังทั้งฝูงหายใจได้ระยะยาว และแถวที่มิกอยากให้หยุดคิดจริงๆ คือจุดที่คนซื้อควรถาม เพราะนี่คือสิ่งที่ตัดสินว่าของจะ work หรือไม่ในปีที่ เจ็ด ถึงปีที่ สิบห้า ครับ ต่อให้วันแรกเปิดตัวดูหล่อมาก แต่ถ้าซอฟต์แวร์ไม่ support อะไหล่สะดุด หรือระบบฝึกกับระบบซ่อมไม่พร้อม สุดท้ายมันก็กลายเป็นทรัพย์สินจอดนิ่งได้เหมือนเดิม สุดท้ายคือ สอง แถวล่างเรื่องราคา มิกใส่ไว้ให้ทุกคนเห็นเป็นกรอบ เป็นเงินบาทง่ายๆว่าโปรแกรมระดับนี้มันอยู่ประมาณไหน แต่ขอให้จำไว้ว่านี่คือมูลค่าโครงการไม่ใช่ป้ายราคาต่อคันแบบเดินไปซื้อแล้วได้พร้อมรบ และตัวเลขเฉลี่ยต่อคันมันหลอกเราได้ง่ายมาก เพราะแพ็กเกจสนับสนุน อะไหล่ ระบบฝึก และระยะเวลาสัญญามักเป็นตัวกำหนดค่าใช้จ่ายจริงในระยะยาวครับ มิขอย้ำสั้นๆตรงนี้นะครับว่าราคาโครงการกับราคาต่อคันมันไม่ใช่อันเดียวกัน ตัวเลขแบบหารเฉลี่ยใช้ได้แค่ให้ทุกคนเห็นภาพเท่านั้น ของจริงขึ้นกับแพ็กเกจ อะไหล่ กระสุน ระบบฝึก การซ่อม และสัญญาสนับสนุน ก่อนจบมิกสรุปทั้งเรื่องให้เป็นประโยคเดียวครับ Challenger สาม คือการตัดสินใจของอังกฤษว่าเราจะยังมีรถถังที่ใช้ได้จริง โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ทั้งคัน และต้องทำให้มันเข้ามาตรฐานร่วมกับพันธมิตร เพื่อให้ซ่อมได้ใช้ได้และอยู่ได้ยาว ก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าถ้าคุณเป็นคนจ่ายเงินจริง คุณจะเลือกทางอัปเกรดแบบนี้ หรือจะเลือกซื้อรถถังใหม่ทั้งคันไปเลย และเพราะอะไร แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้มิก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ